นะลองนี่คือเหยื่อจะดีเหรอพี่อืดูทำเขาดิหยุดก่อนอะไรเฮ้ยจะลองทำไมเนี่ยไอเนี่ยก็ไปนำน้องเป็นใครเนี่ย เป็นบุหรีงมันไม่ดีน้องรู้ไหมวันไหนตัวพี่มีสารอะไรบ้างเอ่อนิโคตินท่าเฮ้ยหยุดเลยเงียบเลยเฮ้ยเพาไม่กลัวแล้วจะไปบอกเขาทำไมวะผมไม่เอาแล้วครับพี่ออกจากแก๊งพวกเราไปเลยผมยอมออกแล้วกันพี่พี่อยู่ไปเถอะหรือไม่พี่มาอยู่กับผมไหมไม่ไปหรอกจะอยู่เป็นบุหรี่แบบนี้แหละเออชอบโดนดูดอะผมไม่เอาแล้วพี่มันกิลตี้อะกิลวตี้แปลว่าอะไรวะ ที่มันสนุกสนุกอพี่อ๋อนั่นมันแฮปปี้แต่งตัวแนวแวหน่อยเงี้ยหัวปูๆอ่ะนั่นมันอินดี้พี่เยอยๆปัญหาชีวิตนั้นมีแต่ความเครียดส่วนโลกอห้ต่างๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสแถมสูบและเพิ่มความเท่า <A S 1> ดาวแล้วจะรู้ไหมเนี่ยกิวตี้แปลว่าอะไรรู้สึกผิดอ่ะพี่อยากจะรู้เนาะว่าโรงงานที่ผลิตบุหรี่เนี่ยเขาจะกิวตี้กันบ้างหรือเปล่าสุดเลยถือว่าเข้าสังคมใครๆเขาก็สูบรออะไรอยู่หยิบขึ้นมาสูบแล้ว ใช่สูบเลปสู o ไป z สู m เลยสูไป zoom ไปสู o m ไป zoom ไปแข็งไว้น้องเดี๋ยวมันจะไม่แข็ง <im it> เดี๋ยวน้องของน้องจะไม่แข็งเอานะครับผมไม่เอาแล้วพี่อ่ะงั้นบุหรี่ไฟฟ้าโอ้โหอันเนี้ยหนักเลยสารเคมีมากพอๆกับผมในบุหรี่ไฟฟ้าก็มีนิโคตินและสารพิษ <im it> <im it> ลืมใส่ ในวุลิไฟฟ้ามีนิโคตินและสารพิษอื่นอีกมากมายซึ่งมีผลต่อปอดทางเดินหายใจหัวใจหลอดเลือดไอเยนสัสตุกมมเร็กคี่รู้ความจริงขนาดนี้คิดเอาเองแล้วกันครับความจริงที่บุรีไม่เคยบอกคุณ